Happy Holiday สุขสันต์วันหยุด
ช่างหนึ่งมาส่งของให้ลูกค้าครับที่ไปรษณีย์เล็กถนนหน้าเมือง
รีวิววันนี้ช่างหนึ่งจะแก้เอวอย่างดีไล่สะโพกครับ Wrangler
งานนี้ลูกค้าจากจังหวัดสมุทรสาครครับส่งเกงยีน Wrangler มาสามตัวดีไซน์คนละแบบกันหมดเลยนะครับแล้วก็แก้ปัญหาแต่ละจุดก็ไม่เหมือนกันนะครับหลักๆส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนมีสะโพกนะครับแล้วก็เอวเล็กเพราะฉะนั้นจะต้องไล่ใหม่ครับก็คือไล่ตั้งแต่เอวแล้วก็ต้นขาลงมาครับให้ได้ step ตามที่ต้องการนะครับ Wrangler จะเป็นกางเกงยีนที่มีดีไซน์เฉพาะตัวคือตะเข็บคู่ครับก็เราจะมีการสไลด์ลงมาแล้วก็ช่างหนึ่งจะเย็บห่อให้นะครับแล้วก็ไม่สังเกตก็จะไม่รู้เลยว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นก็ไล่สะโพกด้วยนั่นเองครับหรืออย่างดีว่างั้นเถอะลูกค้าท่านนี้ครับส่งมาหลายรอบแล้วครับก็คือแบบมาใช้บริการเรื่อยๆเพราะว่าทำแล้วแกใส่ได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือทำทรงทำอะไรมีตัวสีดำ Wrangler ครับช่างหนึ่งทำทรงใหม่ให้ทั้งหมดนะครับแต่มันมีกระเป๋าข้างนะช่างหนึ่งต้องรื้อกระเป๋าออกใหม่หมดเลยครับแล้วก็วาง pattern ใหม่แล้วก็เอาตัวสีน้ำเงินนะจะเป็นแบบครับแล้วก็ความยาวความยาวแล้วต้นขาหัวเข่าปลายขาอันนั้นช่างหนึ่งจะทำทรงเอาง่ายๆ reset ทรงใหม่เลยส่วนไอ้ตัวสีซีดเอวยืดเนี่ยมันก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะมันลูกค้าก็กังวลว่าจะช่างหนึ่งจะเก็บอะไรตรงไหนยังไงครับนี่ก็เห็นภาพแล้วว่าไม่สังเกตไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นช่างหนึ่งก็คือเก็บงานแบบนี้ครับก็คือเย็บห่อให้นะครับก็ต้นฉบับมายังไงช่างหนึ่งก็แก้ไขใกล้เคียงต้นฉบับแบบนั้นครับไม่สังเกตไม่รู้เลยว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งครับ
ช่างหนึ่งไปส่งของให้ วันเสาร์ก็ทำงานส่งของได้ด้วย เอ๊ะฟ้าใสเชียวเดี๋ยวตอนเย็นฝนตกล้าแหละ
หลักๆช่างหนึ่งนะครับไปส่งของให้ลูกค้าจะใช้ไปรษณีย์เป็นหลักนะครับเพราะว่าช่างหนึ่งค่อนข้างจะมั่นใจในบริการของไปรษณีย์ครับก็ไปส่งไปรษณีย์ประจำนะครับจะมีไปรษณีย์เล็กก็อยู่ เอ่อเขาก็เปิดวันวันเสาร์ก็เปิดนะครับช่างหนึ่งก็บริการส่งให้ครับส่งของให้เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับลูกค้าจากสมุทรสาครนะครับลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ add LINE ID nung เจ็ดเก้าห้าห้าเบอร์โทรช่างหนึ่งครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้าจะโทรมาก็ได้หรือ add ไลน์แล้วก็ส่งไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูลมาได้ยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยครับติดตามชมคลิปรีวิวเนี่ยบ๊ายบาย